สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับยายแหม่มอีกเช่นเคยคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายแหม่มจะมาทำเมนู ต้มยำปลานิลเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นเฮาก็ทำความสะอาดล้างปลาให้สะอาดเรียบร้อยก่อนนะคะ ให้หมดกลิ่นเมือกคาวเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็มาตั้งน้ำให้เดือด ก็ใส่เครื่องต้มยำก็มีข่า มีตะไคร้ หอมแดง รากผักชี แล้วก็ใบบักกูดเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปต้ม ใส่ลงไปต้มก่อนให้กลิ่นออก กลิ่นหอมๆ เด้อพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็นำปลาที่เฮาล้างทำความสะอาดไว้ ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ใส่ลงไปเสร็จแล้วเฮาก็อย่าเพิ่งคนเด้อพี่น้อง ขณะนี้ก็เปิดแก๊สให้แรงขึ้นจักหน้อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่อย่าเพิ่งคนนะคะเพื่อนๆ ต้มไปสักพักหนึ่งก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ต้มไปให้น้ำเดือดเดือดสักพักหนึ่ง ใส่บักเขือเทศและใส่พริกโขลกลงไปเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาตำพริกใส่แล้วก็ปรุงรสชาติ ใส่บักขามเปียก ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลาเข้าไปเด้อจ้ะพี่น้องนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็คนเบาๆ คนเบาๆ พี่น้อง ค่อยๆ คนเด้อจ้ะพี่น้อง เนื้อปลามันจะเละจะแตกเด้อจ้ะ นี่นะคะ ค่อยๆ คนตะเละตะและไปน้อยๆ เด้อจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ ถ้าเฮาคนแฮงเนื้อปลามันจะเละนะคะเพื่อนๆ มันจะบ่สวยงามบ่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ คนไปเรื่อยๆ ตั้งไฟไปอีกประมาณสักพักหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อจ้ะพี่น้อง ตั้งให้น้ำเดือดสักพักหนึ่ง เฮาค่อยชิมรสชาติ ได้ที่เท่าใดจั่งใดก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ขาดเหลือใดค่อยปรุงไปอีกทีหลังเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ตอนปลา เป็นตาแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง ต้มยำปลานิลสูตรยายแหม่มแฟนเพจเด้อจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ ต้มเสร็จแล้วเฮากะ ทีนี้ก็ตักใส่จานเลยพี่น้อง ตักใส่ถ้วย กำลังฮ้อนๆ อายฮวยๆ พี่น้อง อายฮวนๆ แล้วก็มากินตอนมันฮ้อนๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะ อ๋อ ยายแหม่มจะให้เบิ่งแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ กินกับแจ่ว นี่นะคะ ตำแจ่วเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วย แจ่วบักกอกเด้อนี่พี่น้อง แจ่วใส่บักกอกแซ่บๆ นำกันนะจ๊ะพี่น้อง มา เข้ากัน เข้ากันกับต้มปลานะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ต้มปลาแล้วเฮาก็โรยผักชี โรยหน้านะจ๊ะพี่น้อง ก็มีทอดไข่นะคะเพื่อนๆ ไข่เจียวทอดไข่นั่นเองนะคะ แจ่วบักกอกแซ่บๆ หอมๆ นำกันเลยจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้า ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยจ้ะ ขอให้มีความสุข เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนเด้อจ้ะ